ปราสาทนะครับ ก็ได้เดินทางมาถึงยังบริเวณ ปราสาทบ้านพลวงนะครับ เพื่อร่วมเข้าเป็นประธานในพิธี แซนตาปราสาทบ้านพลวงวันสามค่ำเดือนสามนะครับผม ครับระหว่างนี้ก็ขออนุญาตให้ท่าน นายอำเภอปราสาทนะครับได้นั่งพักสักครู่ก่อนนะครับผมเพื่อได้จัดเตรียมพื้นที่นะครับ เพื่อเตรียมที่จะเข้าสู่ในพิธีแซนตาปราสาทบ้านพลวงที่ ชาวชุมชนตำบลบ้านพลวงได้ จัดขึ้นแล้วก็ปฏิบัติพิธีกรรมสืบทอดกันมาต่อเนื่องยาวนานหลายสิบปีจนมาถึงทุกวันนี้นะครับสำหรับ พ่อแม่พี่น้องชาวตำบลบ้านพลวงนะครับที่อยู่ด้านนอกนะครับผมก็ขออนุญาตเรียนเชิญนะครับ เข้ามาในพื้นที่ปราสาทบ้านพลวงแห่งนี้นะครับ เพื่อสักครู่นะครับ อีกสักครู่เราจะได้เข้าสู่กระบวนการพิธีการแซนตาปราสาทบ้านพลวงนะครับ ก็ขออนุญาตนำเรียนเพิ่มเติมในส่วนของท่านแขกผู้มีเกียรตินะครับที่ได้มาร่วมในพิธีแซนตาปราสาทบ้านพลวงในวันนี้นะครับก็ ก็ยังมีอีกหลายท่านที่เดินทางมาเมื่อสักครู่นะครับ ก็มีท่านปลัดจันทรีมานุจำนะครับได้มาร่วมพิธีในวันนี้นะครับท่านอาจารย์ประชุมพรสังน้อยนะครับท่านเป็นผู้ทรงคุณวุฒิสภาวัฒนธรรมจังหวัดสุรินทร์นะครับผม ท่าน สุชิราจินันทุยานะครับท่านรองกิ่งกาชาตินะครับท่าน สิริอรแซ่ตั้งนะครับท่านรองกิ่งกาชาติแล้วก็ท่านชนศักดิ์น้อยนะครับประธานมูลนิธิหลวงปู่โคกนะครับก็หลายท่านได้ มาเป็นแขกนะครับในพิธีบวงสรวงแสงตาปราสาทสามค่ำเดือนสามวันที่สิบสองกุมภาพันธ์พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดในวันนี้นะครับผมก็จะขออนุญาตรอสักครู่นะครับได้จัดเตรียมพื้นที่ให้เตรียมความพร้อมนะครับเมื่อพร้อมแล้วนะครับเราก็จะเข้าสู่ในกระบวนการในส่วนของพิธีแสงตาปราสาทบ้านพลวงสามค่ำเดือนสามในวันนี้นะครับขออนุญาตนำเรียนกำหนดการให้ทุกท่านได้รับทราบนะครับและท่านประธานนะครับได้เดินทางมาถึงแล้วนะครับเราจะเข้าสู่ในส่วนของพิธีบวงสรวงแสงตาปราสาทบ้านพลวงนะครับโดยท่านพ่อพราหมณ์นะครับปราชญ์ชุมชนตำบลบ้านพลวงก็จะนำประกอบพิธีแสงตาปราสาทบ้านพลวงนะครับหลังจากนั้นก็จะเข้าสู่ในส่วนของการแสดงซึ่งวันนี้ชาวตำบลบ้านพลวงเราได้เตรียมการแสดงไว้ทั้งหมดสองชุดด้วยกันนะครับก็จะมีการรำแสดงรำอัปสรานะครับก็จะ นางรำก็จะเป็นลูกหลานชาวตำบล บ้านพลวงเรานะครับทั้งหมดเจ็ดท่านนะครับแล้วก็ยังมีการรำชุดที่สองซึ่งนางรำก็จะเป็นในส่วนของ พี่น้องชาวตำบลบ้านพลวงอีกร้อยกว่าชีวิตที่จะร่วมรำบวงสรวงเมื่อเสร็จสิ้นการรำบวงสรวงแล้วนะครับเราก็จะเป็นการแสดงศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้านและก็ร่วมรับประทานอาหารร่วมกันครับ เรียน ท่านพันจ่าตรีธวัชพันธุชิน นายอำเภอปราสาท กับผม พันจ่าเอกวัชรินทร์กับมุกติรา และ คุณลุงเคลื่อนรัตดาสวัย วันนี้ได้รับมอบหน้าที่ให้เป็นพิธีกรดำเนินงานพิธีบวงสรวงแซงตาปราสาทบ้านพลวงซึ่งตรงกับวันขึ้นสามค่ำเดือนสาม ในปีนี้ตรงกับวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขออนุญาตนำเรียนให้ท่านนายอำเภอแขกผู้มีเกียรติ และผู้ร่วมในพิธีในวันนี้ได้รับทราบ ด้วยบ้านพลวงเป็นหมู่บ้านที่มีขนบธรรมเนียมประเพณีสืบทอดกันมาและชาวบ้านได้ยึดถือปฏิบัติอยู่เป็นประจำ ชาวบ้านพลวงมีความเชื่อที่เด่นคือ มีผีตายาย ผีกระโตงตา สำหรับกระโตงตานั้นเป็นสถานที่สำคัญคล้ายกับศาลปู่ตาของชาวอีสานทั่วไป ซึ่งมีอยู่เกือบทุกหมู่บ้าน สถานที่ดังกล่าวนั้น ชาวบ้านใช้เป็นสถานที่สำหรับเซ่นผี ประกอบพิธีกรรมต่างๆในวันเริ่มทำนาในแต่ละปี เพื่อให้ผีที่สถิตในกระโตงตาช่วยดลบันดาลให้ชาวบ้านพลวงประกอบอาชีพทำนาได้ผลดี ช่วยปกป้องชาวบ้านให้อยู่เย็นเป็นสุข เมื่อก่อนชาวบ้านพลวง ใช้ศาลปู่ตาหรือที่เรียกว่ากระโตงตา เป็นสถานที่สำหรับประกอบพิธีกรรมต่างๆเช่น เมื่อเวลาเจ็บป่วยเดินทางไกล การเริ่มต้นประกอบอาชีพ บางครั้งก็ใช้ประกอบพิธีในแก่ในงานแต่งด้วย และเมื่อมีการแต่งงานชาวบ้าน จะไปไหว้ผีเรือนที่ศาลปู่ตาหรือกระโตตา ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ชาวบ้านพลวง ได้ประกอบพิธีกรรม เข้าส่งมะมด หรือภาษาพื้นบ้านเรียกว่าโจรมะมด โดยคนทำนายบอกว่า ให้ย้ายสถานที่ในการประกอบพิธีกรรมเส้นตาจากศาลปู่ตา ไปเส้นที่ปราสาทบ้านพลวง จนเป็นพิธีกรรมที่ชาวบ้านเรียกว่า เส้นตาปราสาทบ้านพลวง ซึ่งเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านพลวงเคารพจนถึงปัจจุบัน ซึ่งขั้นตอนพิธีกรรม โดยปกติแล้ว พิธีกรรมเส้นตาปราสาทบ้านพลวง จะประกอบพิธีขึ้นในวันขึ้นสามค่ำเดือนสามของทุกๆปี โดยการนำของคุณพ่อเอื้อนคงโสดซึ่งเป็นอาจารย์ในการประกอบพิธีกรรมเส้นตาปราสาท โดยอาจารย์จะนัดลูกบ้านมาพร้อมที่บริเวณปราสาทบ้านพลวง โดยชาวบ้าน จะนำข้าวปลาอาหารมาครอบครัวละหนึ่งถาด มาประกอบพิธีเส้นตาปราสาท เวลาที่ชาวบ้านมาร่วมกันประกอบพิธีโดยปกติแล้ว จะเริ่มต้นตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาเป็นต้นไป เมื่อประกอบพิธีเส้นตาปราสาทเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว ก็จะรับประทานอาหารร่วมกันต่อไป
นั่นคือความเป็นไปและความเป็นมาในการในการบวงสรวงเซ่นไหว้ ก่อนที่จะนำพาทุกท่านได้ประกอบพิธี นะครับอย่างเป็นทางการ โอกาสนี้กระผมขออนุญาตเรียนเชิญท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านพลวง ท่านนายกพนมดวงราศีได้กล่าวต้อนรับท่านประธานในพิธีในโอกาสนี้เรียนเชิญครับ